เรื่องของการที่จะนำคนกลับมาผมต้องนำเรียนก่อนนะครับว่าฟังดูแล้วไม่ง่ายเลยนะครับกว่าที่เราจะจัดการทำให้คนได้กลับมาได้องค์ประกอบที่1ก็คือว่าต้องมีการทำ list รายชื่อของคนที่อยากจะกลับมาซึ่งมีอยู่ทั่วโลกเลยครับในสถานการณ์อย่างนี้ต้องมีการจัดคิวทางกระทรวงการต่างประเทศก็ต้องทำขึ้นมาอันที่2คือต้องมี flight บินมาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้หลายประเทศล็อกดาวน์อย่างที่ผมพูดนะฮะ flight บินปิดซึ่งทางการบินพลเรือนก็จะต้องมีการรับรู้เรื่องของข้อมูลชุดนี้อยู่ อันที่1กต.รู้อันที่2มี flight บินอันนี้เป็นของการบินพลเรือนรู้อันที่3ก็ต้องมีพื้นที่ quarantine ฝ่ายมั่นคงทั้งมหาดไทยทั้งกลาโหมต้องจัดพื้นที่ให้พอนะรวมกันทางสาธารณสุขต้องมีหมอมาดูด้วยนะ ต้องครบทั้ง3ข้อเป็นกระบวนการของการจัดการที่ละเอียดมากครับตอนนี้เราต้องจัดพื้นที่กระจายไปในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็จังหวัดทางภาคตะวันออกแล้วยังมี local quarantine ของ3จังหวัดชายแดนใต้เจ้าหน้าที่ของเราต้องหาห้องหาทรัพยากรต่างๆมาเพื่อให้ลูกหลานเรากลับมาแล้วพักสบายอยู่ดีไม่ป่วยไม่ไข้หรือป่วยไข้ก็ได้รับการดูแลอย่างดีเพราะฉะนั้นที่บอกไว้ว่าประมาณ200คนต่อวันคือศักยภาพที่พวกเราต้องทำกันอย่างเต็มที่มาช่วยพี่น้องเราอันนี้ก็จะเห็นแล้วนะครับว่ามีการกระจายกันอยู่ในหลายๆจังหวัดยืนยันว่าพื้นที่พร้อมรับคนไทยกลับมาและมีระบบการดูแลมีชุดข้อมูลอย่างดี ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้อุ่นใจนะครับในการดูแลของพวกเราแล้วก็มีการประชุมกันอยู่ทุกวันตัวเลขต่างๆเหล่านี้ผมก็มารายงานนะครับให้มั่นใจครับว่าเรามีระบบดูแลอย่างดีครับ